เปิดข้างหลังต่ำนะ
ใช่ครับ
จอแหลม
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูทรงเปิดข้างหลังต่ำนะครับขออนุญาตเร่งความเร็วเลยนะครับผมขึ้นด้วยฟันรอง 1.5 นะครับ เปิดข้างก็จะเปิด สูงขึ้นหน่อยนะครับจากรองทรงสูง เหนือคิ้วไปเลยนะฮะ เปิดข้าง ทรงนี้ค่อนข้างที่จะผมว่าก็หัวนี้ตัดยากอยู่นะครับเปิดข้างหลังต่ำแล้วก็จอนไว้นะครับเป็นจอนแหลมผมก็เลยขึ้นเป็น 1.5 นะครับ จอนเดี๋ยวผมจะใช้อยู่ประมาณเบอร์ 1นะครับ เพราะลูกค้าจะไว้จอนนะครับแต่ถ้าลูกค้าไม่ไว้จอนก็ไล่เลยนะครับเบอร์ 0 แล้วก็ 0.5 สะบัด เชื่อมเงาเลยครับ หลังต่ำก็อยู่ประมาณติ่งหูนะฮะ ด้านบนลูกค้าไม่ตัดนะครับ เก็บไว้ ต้อง ถามลูกค้าด้วยนะครับแล้วแต่ชอบนะครับ ลูกค้าน่าจะเลี้ยงไว้นะครับ เปิดข้างหลังต่ำเนี่ยเป็นทรงที่เมื่อก่อนฮิตนะครับ ทุกวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นพวกทรง บัตเฟดพวก ทรงครบนะครับตอนนี้แต่เมื่อก่อนเปิดข้างแล้วก็หลังต่ำๆในฮิตมากครับ สมัยก่อนย้อนไปเมื่อประมาณสัก10 ปีที่แล้วนะครับจะฮิตมากครับเปิดข้างหลังต่ำเปิดข้างหลังวีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ตอนนี้จะมาเน้นเฟดกันแล้วครับ ผมเรียกทรงง่ายๆนะครับผมไม่ค่อยรู้จักชื่อทรงนะครับลูกค้าบอกว่าเปิดข้างแล้วก็ข้างหลังทำต่ำเราก็เลยเรียกไปง่ายๆให้มันเข้าใจง่ายเลยนะครับเปิดข้างหลังต่ำ ก็ยังมีคนตัดอยู่นะฮะทรงนี้ คือบางคนหัวข้างหลังไม่ทุยนะครับก็เลยอยากขึ้นสักประมาณต่ำๆหน่อย ตัดง่ายๆนะครับขึ้นด้วย 1.5 แล้วก็ใช้เบอร์ 1 เก็บจอนนะครับ นะตีนผมก็ใช้เป็นเบอร์ 0นะครับด้านหลัง ต่อมาก็จะมากันขอบนะครับเป็นทรงที่ตัดง่ายๆงานนี้เป็นงานที่ไม่ได้โชว์อะไรมากมายนะครับเป็นงานแบบตัดง่ายๆนะครับก็ดู เผื่อจะเป็นแนวทาง ให้กับ ลูกค้านะครับ ได้เลือกทรงผมนะครับ คนที่ไม่ชอบทรงแบบเฟดนะครับ จอนก็จะเป็นจอนแหลมนะครับจอนก็อยู่ที่ลูกค้านะครับว่าจะชอบจอนแบบไหน นี่ขอเป็นจอนแหลมนะ จอนแหลมเราก็กันมาแล้วก็บีบ พอถึงหูเราก็เริ่มบีบเข้านะครับให้มันแหลม ไม่ยากนะครับ ทรงนี้ไม่ได้โชว์งานนะครับเป็นทรงที่ตัดให้ดูง่ายๆ เอามาแลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ เผื่อใครดูแล้วก็อยากตัดทรงนี้นะครับ เบื่อทรงอื่นแล้วนะครับอยากย้อนมาตัดทรงแนวนี้บ้างนะครับ ย้อนไป10 ปีนี่ผมเจอบ่อยนะครับสมัยหัดตัดผมนะครับทรงพวกนี้ แต่รองทรงต่ำเป็นทรงที่ตัดยากมากครับ สมัยหัดตัดผมนะ แต่ทุกวันนี้ก็เริ่มง่ายแล้วครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม